สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดราม่าไม่หยุด เจนี่ถูกชาวเน็ตเเซะแรง หลังลาสิกขา เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี กับเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณหรือที่รู้จักกันในชื่อสามเณรีเจนี่ เธอได้ลาสิกขาอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ที่วัดทรงธรรมกัลยาณี จังหวัดนครปฐม หลังจากที่ได้เข้าบวชเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม เพื่อฝึกจิตและปฏิบัติธรรมตามที่ตั้งใจ โดยเธอตั้งใจว่าจะบวชเพียง 9 วัน แต่เนื่องจากความศรัทธาและความตั้งใจในการฝึกจิต เจนี่จึงตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อสั่งสมบุญ จนกระทั่งถึงวันที่เธอตัดสินใจลาสิกขา หลังเธอออกจากผ้าเหลืองแล้ว เจนี่ได้โพสต์ภาพลุคใหม่ในอินสตาแกรมทำให้ได้รับความสนใจจากแฟนๆ อย่างมาก แต่ก็มีบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นไม่พอใจ วิจารณ์ว่าเธอสึกเร็วเกินไป และบางคนยังตั้งข้อสงสัยว่า เธออาจบวชเพื่อเป็นคอนเทนต์ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ แฟนคลับของเจนี่พร้อมให้กำลังใจเธอเสมอ ทางด้านเจนี่ได้ออกมายืนยันว่า เธอได้ทำตามความตั้งใจในเส้นทางนี้ และยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปในชีวิตหลังออกจากการบวช
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ